สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster เป็น cast เกม Dark Deception อีกเช่นเคยผมนะ ครั้งนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเอา skill ใหม่ๆที่ได้มาจาก chapter หลังๆ ไปลองเล่นกับตัวแรกๆครับผมนะ ผมอยากจะรู้ว่าเมื่อเราใช้ skill หลังๆ แล้วมาเล่นกับตัวแรกๆ มันจะง่ายขึ้นขนาดไหนครับผมนะ มันควรจะง่ายขึ้นใช่ไหมมันไม่ควรจะยากขึ้น <laughs> นะครับผมนะ ก็โอเคเราจะมาลองดูกันทีละตัวกันเลยครับผมนะ โอเคมา อย่างลิงเนี่ย อย่างแรกเลยที่ผมอยากรู้คือ ผมจะหายตัวหลบแม่งได้หรือเปล่า เพราะลิงมันวิ่งตามเรารัวๆ
What a charming little hotel.
ใช่ไหม
Bring back any memories?
สิ่งที่ผมอยากลองอย่างแรกเลยนะ อ้าว สับขึ้นมาไม่ได้เหรอ ตอนนี้ยังสับไอ้ spacebar ขึ้นมาไม่ได้ เดี๋ยวรอขึ้นไปก่อนแล้วกัน มันน่าจะมี skill ให้ทุกอันใช่ไหมเล่นโหมดนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่ามันจะทำได้ผมนะ เดี๋ยวก็ลองดู มา แต่ตอนนี้ยังสับขึ้นมาไม่ได้ ถ้าหายตัวได้แหละ ก่อนอื่นเลยต้องใช้นั่นครับผมนะเทเลทับปรีเพื่อดูว่ามันอยู่ไหน แล้วก็ลอง หายตัว
Going up?
แล้วก็ดูว่ามันขยับหรือเปล่า อะไรแบบนี้ เดี๋ยวแน่นอนครับผมเนี่ย บายตัวใช้นั่นทีดิ ช้าเหลือเกิน Come on เอาขึ้นมา ถึงแล้วผมเนี่ย
Now listen closely. See those
กด P skip โอเค มาแล้วผมเนี่ย เฮ้เฮ้โอเค ไป แยกออกไป โอเค ใช้เทเลทับคลี่ มันอยู่ข้างหน้าผมนะ จะลองหายตัวเดี๋ยว อยู่ข้างหน้านี้ วิ่งมา จ้าเอ๋หายตัว <laughs> มันไม่เห็นเราจริงด้วย เอ้าแอะ
You're making it pretty easy to root for the monkeys.
แต่เพราะว่า ทางแม่งแคบครับผมนะผมหายตัวแล้วผมแอบเดินอ้อมไม่ได้เลย คือหายตัว แต่มันไม่เห็นจริงๆ มันจะเดินเนาะ เข้าใจแล้วผมนะ เฮ้เฮ้ยงั้นง่ายขึ้นเยอะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลอง stun กันบ้างผมนะ รอบนี้เทเลทับคลี่ โอเคนั่นอันหนึ่ง เรามาลอง stun ลิงดู ผมว่าเราเคยเห็นแล้วนะ รู้สึกว่ามันเคยทำเป็นตัวอย่าง แต่ผมอยากจะลองอีกที มาแม่ลิงนี่เสียงมันอยู่ มันรู้ไหมเนี่ยว่าตัวอยู่นี่ มาแล้ว บูม เฮ้ติดตันครับผมนะ อย่างงาม แล้วก็แน่นอนผมนะแม่เหล็กในด่านนี้จะโคตรโกงเลย <laughs> โคตรโกงจริงโอเค ผมก็จะหายตัวผมนะ เพื่อให้ลิงไม่เห็น รู้สึกว่าเวลาผมหายตัวลิงมันจะเปลี่ยนจากวิ่งเป็นเดิน ทำให้ผมมีเวลาแล้วผมก็เทเลทับคลี่เพื่อดูตำแหน่งลิง ผมแม่งจะง่ายเลยเนี่ย ผมสามารถ ทำแบบ perfect ได้เลยเนี่ย เสียงอะไรมามีตันด้วยเจ้าอะ พอเราหายตัวหมดมันก็จะเห็นเราทันทีผมว่ามันก็จะวิ่งมาปุ้มตันใส่หน้าผมนะ เอ้า
Death by monkey? Oh dear, how
ทำไมตายอ่ะเมื่อกี้ stun แล้วเราเดินไปชนก็ตายได้เหมือนกันนะ คือเมื่อกี้ผมว่าจะ stun แล้วก็วิ่งแทรกแม่งไปโดนแม่งฆ่าเฉย <laughs> เว้ย ไม่เป็นไรครับผมนะเป้าหมายหลักวันนี้คือเราจะมาทดสอบ skill แค่นั้น ไม่ได้เน้นแพ้ชนะหรืออะไรดังนั้น ยึบ stun โดนนะผมนะแล้วผมก็เนี่ยผมวิ่งไปไม่ได้นะ มันติด เดี๋ยวเมื่อกี้ผมก็ไม่เป็นไรนะผม พอมัน stun ผมวิ่งเดินชนมันได้ก็แปลว่าเมื่อกี้น่าจะมีอีกตัวหนึ่งวิ่งมาจากข้างหลังให้ผมเดา <laughs> เลยตายอะไรอย่างนี้ แต่คือแบบถ้ามีแม่เหล็กก็ผมนะดูโอ้โหเก็บ area หนึ่งได้อย่างไวเลยแล้วก็หายตัว เพื่อเปลี่ยนให้ลิงมันเดินโอ้โหแม่งแล้วก็ใช้แม่เหล็กดูดจุ๊บๆไม่ต้องเดินไปเอง บ้าบอจริงๆแม่งแม่เหล็กเนี่ยผมนะตอนแรกผมก็บอกว่าไม่น่าจะดีแต่พอระยะแม่งไกลเกินทำให้มันเป็นอะไรที่คุ้มค่า <laughs> ถ้าระยะแม่งสั้นก็ว่าไปอย่างนี้คือระยะแม่งโอ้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 ตัน ข้อเสียของด่านนี้คือแม่งจะปิดทางตูจะไปต่อไม่ได้ใช่ไหม โอ้โหแม่งมาแล้ว ผมหมดแล้วว่ะรอบนี้ชิป โอเคงั้นผมก็จะ tele blink tele blink วู้ฮู้ โอโยโอโยอุ้ยหมด skill แม่ง <laughs> เจอล้อเพื่อผมนะก็ตายได้อยู่ดีด่านลิงมันค่อนข้างยากตรงที่ด่านมันแคบนี่แหละ กลายเป็นว่า item เยอะๆจะยาก เพราะด่านมันแคบไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้ ผมว่าถ้าเกิดว่าเล่นด่าน2อากาธาอะไรแบบนี้ผมว่ามันจะสบายขึ้นเยอะมาก ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่า bug อากาธานี่มันแก้ไปหรือยัง <laughs> ได้แก้ไปหรือยัง ถ้าแก้ไปแล้วผมอาจจะไปลองดูอีกรอบแบบนี้ผมนะแต่ด่านลิงโดยรวมประมาณนี้ผมนะผมว่าผมก็ลองมาพอแหละ แทนแล้วก็เพ่นกันแล้วกัน ใช้เดทับคลีเพื่อดูลิงผมนะ ข้อดีคือเป็นอะไรที่สะดวกมากหายตัวลิงจะเดิน เททับคลีดูเรื่อยๆมันมาหรือเปล่า แม่เหล็กดูดมา ทำให้ไม่ต้องอะไรมาก เทเลทับคลีข้างหน้ามีไหมไม่มีมีอยู่ข้างหลังกันหมดโอเค <laughs> ชิวชิว
You found
อาจึ๊บโอ้ อันนี้ secret ที่เรายังไม่ปลดป่าวะหรือว่าอันเดิมไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวแป๊บนึงได้หายตัวก็หายตัวเลยเพื่อความสบายในการเดินมันจะไม่เห็นเรา what the fuck เฮ้ย กูหายตัวอยู่มึงอะไรเนี่ย อ๋อมันเดินนะผมนั่นเนี่ยมันเดินแต่แม่งก็เดินมาตรงตัวอีกในเฟนนี่ มันจะดวงดีเกินไปแล้ว <laughs> มันจะรู้ดีเกินไปแล้วนะ โอเคผมนะผมมานี่ก็ดูดปุ๊บมาให้หมดเย้ baby โอเค แล้วก็เตรียม stun ไว้เผื่อฉุกเฉินแม่เหล็กมีก็ดูดไปเลยเนี่ยตัวนี้ครบไปเนี่ยปุ๊บ เกือบครบแล้ว <laughs> เตรียม stun ให้พร้อม มีข้างหน้าป่ะไทยดาว บูมเฮ้ย บอยตัวเจ้า stun แม่ง
That's okay.
เดินเผลอกดเททับค ลี่ทำให้มันยากทำไมเนี่ย
Nobody liked you anyway.
<laughs> แซ่ตอนแรกว่าจะ stun แต่เผลอไปกดโดนเททับคลี่ขึ้นมา ง่ายๆผมนะออกมาปุ๊บดูดปั๊บเสร็จ
You've gathered all of the soul shards. The ring piece is now exposed.
<laughs> ชอบที่ด่านลิงมันมี cutscene เพิ่มขึ้นมาผมนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีบอสตัวใหม่เอาเฮ้ย What the fuck แล้วเกมมันก็ตัดไปครับผมนะมันชอบตัดตอนฉากเนี้ยแต่ไม่เป็นไรผมว่าเราก็ถือว่าลองกันรู้เรื่องแล้วผมเนี่ย ตอนนี้คือไม่ได้แคร์แล้วว่าเกมจะตัดหรืออะไร <laughs> ไม่ต้องมานั่งเล่นใหม่จนผ่านเพราะทุกผ่านไปแล้วโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นด่านอากาธาต่อเลยมาลองดูอากาธามันแก้บั๊กไปหรือยัง แล้ว skill ใหม่จะเป็นยังไงผมว่าน่าจะง่ายเลยเพราะว่าแม่งมีแค่ตัวเดียวอากาธา <laughs> ลิงมันยังพอมีหลายตัวทำให้ผมงงบ้างอะไรบ้างแต่ว่าอากาธานี่เหลือแค่ตัวเดียว ดังนั้นผมไม่คิดว่าด่านแม่งจะยากอะไรเลย <laughs> นะ ยิ่งผมมีเททับคลี่รู้มันอยู่ไหนนี่ยิ่งง่าย
Miss another barrier.
ก็
You know what to do.
อ่าฮะ you know what to do อ๋อนี่ไงกดแล้วเห็นด้วยว่าคุณเธอตรงนี้กด P เพื่อ skip ไม่ต้องพูด มากอะท่าไป
Looks like school is back in session.
เจอกัน เลยดีกว่า อือฮึ แล้วผมก็ เดี๋ยวลองใช้เททับคลี่ก่อนแล้วพอเห็นมันอยู่ใกล้ๆแล้วผมจะลองหายตัวแล้วดูว่าอากาธาคุณเธอทำไง เชื่อว่าคงจะไม่เห็นเหมือนเดิมผมนะนั่นไงตรงนั้นโอเค เยอะเยอะเยอะอยู่ไหนอยู่ไหน มีสีแดง2จุดทำไมมี2จุด คุณเธอมีตัวเดียวไม่ใช่เหรอทำไมเห็นมีสีแดงอะไรเราหายโตเป็นไงล่ะ ห้องแม่งแคบ กะว่าจะรอให้คุณเธอเดินผ่านซะหน่อยแต่คุณเธอก็เดินจอกๆเมื่อกี้ผมในเวลาล่องหน
Agatha just punched a pearly
<laughs> แหม เอามา เราจะเททับคลี่ผมนะแล้วกดนี่ จากนั้นเราก็ นี่ เททับคลี่เห็นยังไม่เห็นดูดมาเลยผมนะเป็นที่ง่ายมาก เททับคลี่ ลอยแป๊บหนึ่งแต่คุณเธอจะบลิงก์มาก็เลยต้องระวังนิดนึง โอเคเปลี่ยนเป็นเทเลทับคลี อยู่ตรงโน้นทำไมมันมี2จุดวะมันมี2ตัวเลยทำไมเวลาสแกนแล้วเห็น2จุด แปลกมากเลยเนี่ย มันต้องแอบทำอะไร2ตัวกันแน่เลย <laughs> ผมก็จะหลายโตผมนะเพื่อความสบายในการเดิน <laughs> จางให้ก็หาไม่เจอ สลายโตที่ถ้าอัพเต็มนี่มันจะนานแค่ไหนวะเนี่ย <laughs> ทาหายตัวสลายโต โดดมาเต็มโอเค
An unmarked grave.
มายัง แต่ รอบนี้คืออากาธาทำงานนะคุณเธอก็เดินไปเดินมาอยู่ไม่บงไม่บั๊กอะไร
It must be hidden.
เอ๊ะถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่ามันจะบั๊กในด่าน2ป่ะด่านนี้ไม่บั๊กอะไรแบบนี้ คุณเธอก็เดินตามปกตินะตอนนี้ถือว่าโอเค <laughs> หมาบ่าวเททับคลี่ไม่มีใครดักหน้า หวัดดีความลับ
Congratulations. That must have been hard to find.
นี่มันทางตันนี่หว่าชิบหาย
I bet you're over here.
หายโตไม่เห็นตัวหรอกบาย หมาบ่าวเมื่อกี้นั่นไงว่าแล้ว <laughs> ดูดมา วิ่งตามเหมือนรู้อะ <laughs> วิ่งตามเหมือนรู้ว่าตัวอยู่ไหนวิ่งมาทางนี้ ด้วยนะ
There it is. The ring altar will always be found at the heart of each nightmare.
ตามมาถึงนี่เลยเว้ย เหมือนรู้อะเราอะเหมือนรู้ดีอะ <laughs> มีสตันนะเว้ย
I'm really at hide and go seek.
จ้าเอ๋ วิ่งไปไหนวะเนี่ยเอา
I can hear you breathing.
นี่ล่ะ <laughs> มึนสิจ้าหนู บอกแล้วอย่าเล่นกับเพ่ มึนแล้วร้องด้วย <laughs> น่าสงสาร <laughs> มาเจอกับ full item อย่างพี่ต้องเจอแบบนี้นะหนูอากาตา ครบยัง เอาหมดแล้วนี่โอเค ตอนนี้น่าจะหายไปแล้วมั้ง อ้าวยังอยู่นี่เลย
Let's play.
อ่ะมาผิดทางทางนี้ไปไม่ได้เวรกรรม ยังไงต้องไปทางนั้น จ้าเอ๋นี่แน่บาย <laughs> เดือดร้อนน่าสงสาร ไม่น่าเลยเรา โอเคงั้นไปนะเชียร์ ออกไปนะเรียบร้อย
That's all of the shards here.
ใช่อ๋อ
But it's only half.
ไปแล้ว มา หลักช่างหัวมัน
The ring barrier is still active.
ไปเลยได้ไหม
There must be more in another part of the school.
มาหลักน้ำคาญว่าจะเอาฮะมันต้องโดนส ตันในมาหลักเนี่ย
Hurry and find the next zone.
สตันใส่หน้าแม่งโอ้มาหลักบอกไม่มีผลเว้ยเอาละ <laughs> นึกว่าแน่ <laughs> มาอันนี้อย่าบักนะจะมันมาก
Aw, you took all my friends. So it's been a while since I got to play with anyone this long.
<laughs>
But I can't play around with you anymore.
อ่าฮะ เหล
Now,
ปะ <laughs> เล่นเลยดีกว่าเราอ่ะอย่าพูดเยอะ
but I've done with the play.
คนจริงเขาไม่เพิ่มเยอะครับ ด่านนี้มันแคบขึ้นนะผมนะทำให้แม่เหล็กผมดูด
How creative.
ดีมากขึ้นไปอีก
It's her victims. This school has become her dollhouse.
เททับค ลี ไม่เห็น โอเคครับผมนะน่าจะบั๊กว่ะผมไม่เห็นเลย
Not.
อ่ะอ๋อไม่เพิ่งมาหรือเปล่า
Here I
น่าจะเพิ่งมาเมื่อกี้ คุณเธอเพิ่งบอกว่า ready or not โอเคงั้นผมจะหายโตก่อน หายโตเพื่อความชิล แต่ก็เททับคลี่อยู่ว่ะ ธรรมดาใช่ไหมรอบนี้ไม่น่าจะบั๊ก คุณเธออยู่ตรงนั้นนะผมนะผมดูได้แค่แป๊บเดียวเดี๋ยวค่อยดูอีกทีโอ้โอ้เอไม่รีวิว เห็นแล้วผมนะเธอทำอะไรแล้วเธอก็ blink มาแล้วก็วิ่งไปโอเคเฮ้ยรอบนี้ไม่ bug รอบนี้คุณเธอเดินอยู่ หารู้ไหมว่าตูรู้ว่าคุณเธออยู่ไหนคุณเธอบอกอ้าวทำไมมันรู้ว่าเดินมา เนี่ยวิ่งอ้อมดัก วิ่งไปตรงนู้น <laughs> เงาจริงคุณเธอโดนจู๊ครับผมเนี่ย <laughs> งงเลยทีท่า แล้วก็ดูดมาเอ็กต้าไลท์โอเคอะคุณเธอเปลี่ยนจุดแล้ว
Worried about a ring.
เข้ามาคุณเธอ มาปุ๊บพรีจะสตันอยู่ฝั่งนู้นอยู่เลยคุณเธอวิ่งผิดวิ่งถูก หายโต <laughs> เททับคลี่หมดยังยังไม่หมดยังเห็นคุณเธออยู่เลย <laughs> เนี่ยบิงไปบิงมาเราได้เห็นการบิงของผมนะพอมีเทเลทับบี้แล้วก็มีดูนี่เห็นเลยว่าคุณเธอวิ่งไปยังไงทำอะไรบลิงยังไง โดดมาแล้วก็มันไส้สตันซะหน่อยแล้วกันนะบาย <laughs> มาอย่างว่าฮึบชิดนี่โดดฮึบบ ลูมหมดครับ
That's the last of the shards.
ผมนะเค แม่งมาเหล็กโคตร
Now get to the ring piece before Hagatha gets you.
โกงเลยฮะ
Never get the ring. I won't let you.
ตอนแรกผมบอกไม่ค่อยดีครับผมนะตอนก่อนเล่นผมนี่แม่งต้องเปลี่ยนคำพูดเลยแกไปมาแม่งโคตรโกงใช้แล้วใช้อีก จบแล้วเนี่ยช่วงไปมันมี boss fight อากาธาตอนท้ายที่ตอนนั้นผม bug ใช่ไหมถ้ามันไม่ bug แล้วเราอาจจะได้ลองเล่นแล้วรอบนี้ เอ๊ะ ย่า อะ เอ๊ะ อ๋อได้เหรอ เอ้า เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่ามันต้องมีไล่มีอะไรก่อนเหรอ เอ๊ะ ผมกลับมาได้แล้วอ่ะ กูว่าเกมบั๊กกูว่าเกมบั๊ก งั้นลองไปตายรอบนึงก่อนไหม อ้าวไม่มีใครอยู่อีกเอา กูว่าเกมบั๊กแน่เลยอ๋อต้องมาส่งนี่ลืม <laughs> ถูกแล้วไม่ได้บั๊กไม่ได้บั๊กผมต้องมาส่งนี่ลืมส่ง โอเค <laughs> ตกใจเลยว่าเกมบั๊กอีกรอบเอา
Welcome in here, and I tried so hard to be nice.
ยายรู้แล้วนะ มาหลักมา ยี่ คุณเธออยู่ข้างหน้าผมนะเดี๋ยวสตันไว้พร้อม
Move faster! Malak's here!
เข้าใจก็ได้ยิน ใช่พยายามวิ่งอยู่ อ้าว อ๋อไม่ใช่คุณเธอเหรอ อายะ
No shortcut.
ไอ้เฟยเลยมันตามกูอยู่เนี่ยสตันมาหลักไม่ได้นึกแล้วเชียวโอเค หายโตมาหลักน่าเจออ้าวหวัดดีคุณเธอจะมาดักกับมาหลักเหรอเสียใจด้วย เททับคลี่ไม่ว่าจะอะไรก็ได้มีผลกับมาหลักครับผมเนี่ย แม่งเห็นเราหมด ต้องไปทางไหนวะเนี่ย ทางนี้เนาะต้องอ้อมไปนู่นโอเคเข้าใจแหละ ลาก่อยหนู มาลองเล่น boss fight อากาธา ได้ข่าวว่ายากได้ข่าวว่าเยอะ
Going somewhere?
อ่าฮะ
You'll never
ไงต่อหนู โอ้นี่ไงเก้าอี้หาย แล้วก็ไงต่อวึวึไงต่อมองไม่เห็นเลยเททับคลี่เห็นแล้ว คืออะไร อ้าวแล้ว stun ทำไมคุณเธอ แค่ใช้เททับคลี่ต้อง stun ด้วยเหรอ อ้าว โอเค อ๋อคุณเธอจะวิ่งไปวิ่งมาถ้าเกิดว่าวิ่งโดนเราเราก็ตายแบบนี้ป่ะ น่าจะ เอ้ยนี่ไงโอ้โห
Don't be scared.
คือเราต้องวิ่งหนีไป หนีมาโอ้
Agatha just likes to play a little rough.
เฮ้ ย อาจจะไม่ง่ายก็ได้เนี่ย <laughs> ด้วย item ที่ผมมีนี่ยังอาจจะไม่ง่ายก็ได้เนี่ย รอบนี้ผมใช้ tele blink เนี่ย เททับคลี่เพื่อดูตำแหน่ง อ่าฮะอ่าฮะ จะวิ่งมาเรื่อยๆผมเนี่ย อาจเยอะพอเททับคลี่แล้วเรารู้ว่าอยู่ไหนดึ๊บแล้วก็วิ่งหนี เราต้องคอยดูใช่ไหมเนื้อ blink เนี้ย มันตามติดตูดเลยเว้ยเฮ้ย
Don't be scared. Agatha just likes to play a little rough.
<laughs> ไม่เคยเจอมา ก่อนมันขนาดนี้อะกระทา สงสัยต้องใช้ stun แล้วมั้งผมไม่ค่อยอยากจะใช้ stun เท่าไหร่นะเพราะอยากจะดวลครั้งแรกไง <laughs> แต่ต้องใช้กับแม่งคุณเธอ บุ้งบิงบุ้งบิงบุ้งบิงน่ารำคาญเหลือเกิน นะ ตันพร้อม เนี่ยแล้วเธอก็จะวิ่งมา กลายเป็นยากไปไอ้ด่านเนี่ยพอคุณเธอมาอย่างเงี้ย ฮึบย่าบลิงหนี ตามมาวิ่งหนี วิ่งหนีวิ่งหนีแล้วเราจะวิ่งหนีไปไหนอ่ะ
Girls just want to have fun. Killing you.
เฮ้อ แล้วปกติเราจะหนีได้ยังไงอ่ะถ้าเราอยู่ในห้องนี้ คือเรายังออกไม่ได้ใช่ป่ะล่ะ เอ๊โอ้ยไอ แล้วเราต้องทำยังไงถึงจะรับมือคุณเธอได้ เป็นธรรมดาผมก็จะมี blink แล้วก็วิ่งเร็วเท่านั้น เนี่ยแล้วก็วิ่งหนีอ๋อต้องใช้ speed วิ่งหนีไปเรื่อยๆป่ะ อย่างเงี้ยคุณเธอจะตามไม่ทันจนกระทั่งคุณเธอหายไปเองอะไรแบบนี้ป่ะไทยเดา น่าจะอย่างนี้เพราะว่าใช่จริงด้วย พอคุณเธอเริ่มวิ่งแล้วใช้ speed แล้วก็วิ่งวนไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้อ๋อโอเคโอเค เนี่ยรอจังหวะที่คุณเธอมาแล้วเราก็ใช้ speed เพื่อวิ่งวนไปเรื่อยรอบห้องอะไรแบบนี้ โอเค แย่ตามมาหนูตามมาหนูตามมาหนูขึ้นมา ด้วยความนานของ speed นะผมนะทำให้เราหนีทันโอเคต้องหนีประมาณ3ทีได้เดา ตัวเธอไล่สัก3ทีนี่อะไรอะพอท่ออย่าเก็บดิ คุณเธอจะมาตอนที่ cooldown ความเร็วเราพร้อม ดังนั้นจะมีเวลาหนีอยู่ ดะพอเอ้ยเอา stun ไม่ได้ทำไมวะ
You're dead.
กูไม่น่า stun เลยกูน่าจะวิ่งต่อเมื่อกี้ stun แล้วมันไม่โดนได้ยังไงไม่รู้ โกงว่าเดี๋ยวเมื่อกี้ stun เต็มหน้าเลยมาร้องบอกไม่โดนแสบ หรือมันใช้วิธี stun ไม่ได้หรือไงปะ เฮ้ย อย่าเอาเผลอกดก่อนเวรกรรมตันไม่ได้จริงด้วยตอนคุณเธอวิ่งไล่คือ stun ไม่ได้น่าจะแต่ถ้าวิ่งไปวิ่งมาจะ stun ได้หรือเปล่าไทยเดา ถ้าตัวเผลอกดก่อนคุณจะโดนไหมเนี่ย นั่นไงตัวว่าแล้วถ้าเผลอกดก่อนคือวิ่งไม่ทันนะผมเนี่ย ต้องกดจังหวะที่คุณเธอวิ่งตามเท่านั้น
You're dead.
แม่ง ก็เป็นอะไรที่สนุกนะหลังจากที่ได้ลองแล้ว โอเคเททับคลี่ รอคุณเธอส่งสัญญาณวิ่งไงแล้วเราก็จะวิ่งรี อูรี อูรี โอเค วิ่งอยู่นั่นแหละตันแม่งโดนป่ะ โดนฮ่าฮ่าง่าว <laughs> ร้องดิคุณเธอโด เก่งนักกับเราฮะ เก่งนักกับเรา <laughs> มองหน้าเล็กน้อยแล้วค่อยเพ่น <laughs> จะไล่ตัวอย่างวะ เย้ย อาจารย์ วิ่งแล้วโอเค <laughs> ก็ได้อยู่นะพอรู้แบบนี้แล้วโอเคก็ได้อยู่แหละ เราไม่ต้อง stun หรอกเพราะว่าเราจะออกไปได้ก็ต่อเมื่อเรามือคุณเธอครบ3ทีใช่ไหมล่ะเราต้องห้ามวิ่งโดน portal ด้วยคุณเธอจะวาง portal ดัก โอเคต้องระวังทั้งนั้น เฮ้ย ถ้าคุณเธอ teleport มาอยู่ใกล้ๆนี่สวยเนี่ย วิ่งชน portal ได้ไม่ได้โอเควู้ วีวู้วี พอยังคุณเธอ นานแล้วเนี่ย3รอบแล้วเนี่ยไปได้ยัง3ทีแล้ว ยังอีกเหรอ4ทีเหรอโหแม่ง ตัวเสียวแพ้จริง speed พร้อม ระหว่างนั้นต้องคอยดูตำแหน่งของคุณเธอไว้ผมนะคุณเธอจะโผล่มาตรงไหน แล้วก็ออกวิ่งให้ห่าง โอเค ไอ้ก็หนุกอยู่นะพอไม่บั๊กระดับนี้ก็มันอยู่พอยัง Are you fucking kidding me นี่มันครั้งที่5แล้วเนี่ย ต้องกี่ครั้งวะเนี่ย เออ ผมยังวิ่งอย่างนั้นนะ เก็บ portal นี้ก็น่าจะต้องครบ3ครั้งเหมือนเดิมป่ะโอ้ดังต๊อกต๊อกต๊อกด้วย ยัย ยายัย ยัย พอยังเฮ้ยยังไม่พอเหรอ เอาจริงดิต้องกี่ครั้งวะเนี่ย หรือเราต้องทำอะไรวะหรือต้องเก็บ portal ให้ครบป่ะ ไม่มันต้องตายป่ะวะ portal แล้วเก็บครบอะ เราต้องห้ามโดนเหมือนเดิมป่ะหรือต้องเก็บให้ครบวะถึงชนะได้ เริ่มสงสัยไว้แบบนี้แล้วนี่ครั้งที่5นะพอก่อนไหม โอเค เปิดแล้วโหแม่งต้องหลบ5รอบ ไอ้แสดย่า เดี๋ยวโอเคโอ้ โหแม่ง boss fight แม่งไม่ง่ายนะ ผมเสียวพลาดไม่ใช่อะไรเชลเอ้ย ก็หนุกดีผมนะคือการลองใช้ skill ขั้นท้ายๆมาเล่นในด่านแรกๆแม่เหล็กทำให้อะไรก็ง่ายไปเลยเพราะด่านแรกๆแม่งแคบ ดูดทีนี่คือได้ทั้งฝูงครับผมนะอะไรแบบนี้ แล้วก็ boss fight อากาธาที่ผมไม่ได้ลองแบบเฮ้ยก็มันอยู่นะ <laughs> แต่ก็โอเคผมนะใครชอบคลิปนี้ดูกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานผมนะถ้าเกิดใครดูผมเล่นเกมนี้อีกในช่วงที่รอ chapter ต่อไปก็กดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็ขอบคุณ goodbye หมอย good night.